เอาละครับผมตอนนี้ก็มาทดสอบให้ดูนะครับ ระหว่างเปิดแอร์เคลื่อนที่ ตัวแอร์เคลื่อนที่อยู่ข้างล่างนะ อันนี้แอร์เคลื่อนที่อันนู้นแอร์บ้านเปิดพร้อมกันเดี๋ยวมิเตอร์มันจะหมุนเร็วขนาดไหนเดี๋ยวผมพาไปชมกันข้างนอกนะครับ ผมจะเปิดเป็นแอร์เคลื่อนที่ผสมกับแอร์บ้านแล้วก็เปิดแอร์เคลื่อนที่ต่างต่างหากแล้วก็เปิดแอร์บ้านต่างหากว่ามิเตอร์มันจะหมุนเร็วขนาดไหนนะครับลองจับความรู้สึกไว้แล้วกันนะครับ ผมอาจจะไม่ได้เอาขึ้นมาเทียบกันนะ ถ้าเกิดผมตัดขึ้นมาเทียบกันได้แต่ผมตัดให้ดูนะครับ แต่ถ้าเกิดผมตัดแล้วมันขึ้นเทียบกันไม่ได้อย่างนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อาจที่จะเป็นโปรแกรมที่ผมตัดผมอาจจะทำให้เป็นอะไรประมาณนี้นะ โอเค ตอนนี้ผมก็ลองเปิดเดี๋ยวทิ้งไว้สักพักหนึ่งก่อนนะครับ ก็คือจะไม่ให้เข้าไปจากการทำงานเลย ก็จะเปิดไปอย่างนี้เลยครับ ตัวแอร์เคลื่อนที่ตอนนี้ผมก็ยังเปิดอยู่นะ แอร์เคลื่อนที่ก็อยู่ข้างในชึบชึบอ่า ตอนนี้ผมก็เปิดอยู่ สิบหก องศาเหมือนกันครับแอร์เคลื่อนที่นะ แต่ความเย็นในมุ้งตอนนี้ก็คือเย็นครับ คือไอ้ตัวเนี้ยผมกำลังทดสอบอยู่ว่ามันเก็บความเย็นหรือเปล่า ไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวมาทำอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน ว่ามุ้งผมอะมันเก็บความเย็นไหม ที่ผม ดี ไอ วาย ขึ้นมาเองนะครับ โอเค เดี๋ยวมารอกันดูครับผม เดี๋ยวพาไปชมมิเตอร์อีกสักพักหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะพาไปชมมิเตอร์ว่ามันหมุนเร็วหรือเปล่า เปิดแอร์เคลื่อนที่กับเปิดแอร์บ้านพร้อมกันนะ ซึ่งคลิปแบบนี้ผมน่าจะเคยทำแล้วนะครับ ตอนแอร์เคลื่อนที่ หกพัน BTU ของผมนะ แต่ตัวนี้เขาบอกว่า เก้าพัน BTU ผมว่าไม่ถึงครับ น่าจะอยู่ประมาณ ห้าพัน BTU นะครับ เพราะมันกินไฟน้อยมาก กินไฟประมาณ ศูนย์จุดสี่ หน่วยนั่นเองนะครับ กินไฟ เอ่อ กินไฟประมาณ สี่ร้อย กว่าวัตต์อะ ประมาณนี้นะครับ น่าจะประมาณ ห้าพัน BTU โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ อันนี้ สามศูนย์สาม เป็นห้องผมนะครับ เราพามาดู ตอนนี้เป็นแอร์เคลื่อนที่กับแอร์บ้านเปิดพร้อมกัน มันก็จะหมุนเร็วๆประมาณนี้ เดี๋ยวอีกสักพักนึงจะเอาแค่แอร์เคลื่อนที่นะครับผม เอาละครับผม ตอนนี้ผมก็เปิดเป็นแค่แอร์เคลื่อนที่อย่างเดียวแล้วนะครับ ตอนนี้เครื่องใช้ไฟฟ้าก็มีไฟหนึ่งหลอด แล้วก็มีเป็นตู้เย็นอะไรประมาณนี้นะ แอร์บ้านผมก็ปิดแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปชมมิเตอร์ข้างนอกนะครับ ว่ามันหมุนเร็วขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวตัดไปภาพข้างนอกเลยนะครับ ภาพข้างนอกอาจจะเป็นเสียงเบานิดนึงนะ เพราะว่าตอนนี้มันดึกแล้วครับผม เอาละครับ อันนี้ สามศูนย์สาม เป็นห้องผมนะครับ เราไปดูมิเตอร์นะครับ ที่เปิดแอร์เคลื่อนที่ อยู่ประมาณ สิบหก องศา สามศูนย์สาม นะ โอเค มิเตอร์ก็จะหมุนประมาณนี้นะครับผม อันนี้น่าจะเป็นแอร์บ้าน มันต่างกันจาก สามศูนย์สาม มากเลย นะครับ อันนี้ก็เปิด เปิดแอร์ แอร์ แอร์บ้าน แอร์บ้าน เออ อันนี้ก็แอร์บ้านครับผม